อ่าสวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ มาดูอ่า ย่ำนานะครับผมแต่ว่าวันนี้เป็นคิวของเด็กนะครับ วันนี้เด็กจะมาย่ำให้ผู้ใหญ่ดูนะครับผม เนี่ย <laughs> มีแต่เด็กๆอยู่ม สาม นะครับผม เรียกว่าเขาเป็น เอฟ ซี ของคนโคกนี่เองครับ แล้วไปถามชื่อน้องเขามี มีใครมาบ้างไอ้น้อง ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อย แล้ว อันนี้น้องปักเปล่า
ครับ
อ่าน้องปักนะครับ อันนี้ภูมิ
จูน
อ่าน้องภูมิอันนี้อะไร
ตูน
ตูนโอเคอยู่มสามแล้วไง
มสองครับ
มสอง ภูมิมา
มสอง
ปักละ สามเป็นพี่เขาเลย
ครับ
โอ้ นี่น้องภูมิขับรถเกี่ยวข้าวของป๋าเทพด้วยนะครับ อ่ะมาดูรถกันต่อนะครับผมรถก็ อันนี้เป็นอ่า ทะเลทองเหรอ
ครับ
เออยังใหม่อยู่เลยเนี่ย ทาทาสีไง
มือสอง มือสองครับ
แต่ทำสีป่ะ
ไปซื้อมือสองเข้ามาครับ
เหรอ
เดิมเดิม
อ๋อเดิมๆมากี่หมื่นในชุดนี้เนี่ย
ซื้อมาอยู่สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าเครื่องโครงอะไร
ครับ
เออดูสียังเต็มนะครับเพื่อนๆนี่ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ก็ยังมีนะครับ เป็นเครื่องอ่า อี ที
เก้าห้า
เก้าห้าเนาะ โอเค ขุบก็ของ ขุบของยืมเข้ามาอ๋อ <laughs> มีแบบนี้ด้วยนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูคันนั้นนะครับ ใส่กล่องตันนะครับ อันนี้ก็เป็นหมุยเล้งบางนานะครับผมเอ่อไอ้ว่ามีใครอยากดูหมุยเล้งนะครับ นี่นะจัดมาให้แล้วนะครับผม ไม่ใช่มันพังแล้วหรือหมุยเล้งบางนาย่ำนาเกียร์หนึ่งนะครับแต่ไม่มีบางโคลนนะวันนี้เป็นสไตล์เด็กนะไม่ซิ่งนะ หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผมมาทำนาของตัวเองนะครับ แล้วก็จ้างอ่าน้องภูมิมาขับอีกคันหนึ่งนะครับ
เอาทางแหวนไปใส่
อ่ะ ขายปั๊มสตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ <laughs> เก่งนะซ่อมเครื่องก็ได้นะครับนี่ รถอ่าดับกลางวิ่งนานะครับสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ได้นะ น้องปักนี่ บางนาเกียร์หนึ่งไวนะครับโค้งนี้แต่ว่าเกียร์สองจะไม่ค่อยไวนะครับ ก็จะสามารถทดวิน ทดวินหลังใหญ่ๆนะครับสามารถย่ำนาเกียร์สองได้เลยนะครับของหมุยเล้งนะ เอาสักหน้า อ่าสิบสองนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะน่าจะหน้าแปดนะครับผม โอ้ไม่แปดสิต้องสิบสิครับเนาะ หน้าสิบ มาแล้วมีไฟด้วยนะครับนี่ สปอตไลท์นะครับหรือว่า ไฟ daytime นะครับ แหม <laughs> ไฟ daytime running light ใช่ไหม นี่นะครับมีสปอตไลท์นะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็น อาจจะไม่ค่อยซิ่งโดนใจวัยรุ่นนะครับ ไปเรื่อยๆ รถมันไม่มีบังโคลนด้วยเนาะ ถ้ามีบังโคลนก็อาจจะไวกว่านี้นะครับ นะพกรองเท้าไปด้วยนะครับที่ ขุบนะครับนี่ เนี่ยพกรองเท้าไปด้วยนะครับ แหม นะดูน้องภูมิกันบ้างนะครับ ย่ำไปสักแป๊บนะครับเดี๋ยวก็ไปขับรถเกี่ยวข้าวต่อนะครับ นี่ โป่งเดียวติดนะครับ แต่ว่ารอบมาไม่ค่อยไวนะครับผม เป็นอ่า อี ที เก้าจุดห้า แรงนะครับ ปกติแล้วจะเห็นเอาแค่มาติดน้ำนะครับสำหรับอ่า อี ที เก้าห้า นะครับ วันนี้มาย่ำนะ วางกับโครงของทะเลทองนะครับ ไปเป็นเต่าเลยเนี่ยทั้งสองคันเลย <laughs> อาจจะไม่ยาวนะเพื่อนๆคลิปนี้ ขอสักแค่ แปดเก้านาทีพอนะผม เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่ happy เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเคยดูแต่มันๆเนาะ แต่วันนี้ก็ดูดูแก้ขัดไปนะครับผม ก็ยี่สิบเก้าไร่นะเพื่อนๆ ยี่สิบเก้าไร่ แปลงนี้ทำนาได้ปีละครั้งนะครับ เคยจะทำอ่าปีละสองครั้งนะครับแต่ว่าเมื่อครั้งที่แล้วนั้นคุณตา ขาดทุนไปประมาณร่วมแสนนะครับผม เพราะว่านาขาดน้ำนะครับข้าวกำลังตั้งท้องนะครับผม ตั้งท้องแล้วตอนนี้ออกรวงมานะครับ ปั๊บ ก็หาน้ำครับตอนนี้น้ำก็ติดคลองอยู่นะครับแต่ว่าในคลองไม่มีน้ำ แล้วก็ไปเจาะบ่อนะครับเจาะบ่อก็เจาะรู้สึกว่าหมดไปสิบบ่อนะครับ โดนไปสิบบ่อ ก็ น้ำไม่ออกนะครับ ถือว่า ขาดทุนนะก็ต้อง ยอมรับความจริงนะเนาะ แต่ผมก็ยังโดนไปแล้วนะ ที่บุรีรัมย์นะครับ ที่เคยไปอ่ะ เคยไปตัดหญ้าให้ดูนะครับผม ตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องตัดแล้วหญ้าก็ ขึ้นเต็มเลยข้าวไม่มีนะครับก็ปล่อยทิ้งไปแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าจะหว่านทำใหม่ก็ ไม่ ไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันหมดฤดูกาลไปแล้วนะครับตอนน้ำมันก็เยอะนะตอนนี้ เดิมทุกจุดนะครับ <laughs> อันนี้เดิมเดิมจริงๆนะครับเดิมมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่เลยนะครับ แบบนี้เดิมจริงๆนะไม่มีแม้กระทั่งสปริงนะครับ กวนาแล้วก็วาล์วไม่มีนะครับผม แม้กระทั่งโครงเนี่ยเดิมมาจากโรงงานนะครับไม่ได้มีบางโครงบางโคลนอะไรที่จะเสริมป้องกันทั้งนิดนะครับ อย่างนี้สิจึงเรียกว่าเดิมจริงนะครับ standard เลยนะครับนี่ โอเคนะฮะ อาจจะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าสองวันน่าจะเสร็จนะครับผม อ่าวันนี้วันเสาร์เนาะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับอาจวันนี้อาจจะย่ำทั้งวันนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจจะมาลูบนะครับผม ก็น่าจะเสร็จนะสองวัน เพราะมันสองคันเนาะ ไม่ชอบไฟจริงๆเลยเนี่ย ปั๊มฉีดยาก็ไม่ถอดออกนะครับ คาไว้บนรถแบบนั้นเลยแล้วก็เอาอ่าถุงยางนะครับครอบไว้ ไอซ์ เอาละ <laughs> เกียร์หนึ่งนะครับ ทั้งทะเลทองทั้งหมุยเล้งนะ โอเคนะเพื่อนๆเนาะก็วิดีโอชุดนี้ จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับผม แต่ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ